นี่อย่าเลอะเทอะมากเวลานั้นเขาคิดกันจริง พูดเยอะมึงไอ้บอลเดี๋ยวกูตบคว่ำ
กูชื่อเบล เอ้ามึงดูเหมือนกันเหรออีดง มึงดูหนังโป๊เหรอ สมองเลอะเลือนแล้วมึง
กูออกจากกลุ่มมาแล้ว
มึงอยู่ในกลุ่มด้วย
อยู่ตั้งนานแล้ว
ใช้ชื่ออะไร
ชื่อไอ้นี่ชวีวัน
ชวีวัน
เออ
ไอที่เอารูปลิงขึ้นนะนะ
อันนั้นแหละของกู
โอ้ใช้โปรไฟล์รูปลิง
เอ้ยแต่ว่า ดึงเข้าใหม่หน่อยดิ
เมียจะเข้าอีกเหรอ
กูกูยังดูไม่จบเลยเรื่องที่ พี่ออสเขาส่งเข้ามา
เรื่องอะไรวะ
คุณครูขาหนูอยากได้เกรดสี่
พวกเขา โน่นเดี๋ยวให้สอนรามดึงนู่น
มึงให้ดีนะให้ดีให้ดีเอ้าอยู่เหรอ
อยู่หัวหน้าเขาอยู่
ใช่เหรอ
เออเขาใช้รูปประวานเป็นโปรไฟล์อยู่
รู้ดีพูดมั่วไอ้ตัวเงียบไปเลยนะ
ผมเบล
เบล
เบล เนี่ยที่ใช้ชื่อโปรไฟล์ช่างกิจอะเขาอะ
อ๋อแฝง
นี่นี่ และพี่ป๊อกเงียบนั่งเงียบเลยพี่ป๊อก
ถึงเวลาเก็บถึงเวลาเก็บเงินแล้วนะ
ใคร ใครชื่อ ใครชื่อปอบ ไม่ใช่ผมประยุทธ์
นั่นนั่นไม่ใช่พ่อผมครับ
เป็นกันหมดเลยทั้งคณะ แต่กูถึงบ้านคืนนี้กูต้องอยู่ในกลุ่ม ไม่งั้นมึงไม่ได้นอนนะคืนเนี้ย ดึงเข้าด้วย
ขึ้นสมองอะบ้า
แต่งงานได้แล้ว
ไม่แต่ง
แต่งแต่งสิจ๊ะ
ใครจะไปแต่งด้วย ไม่เคยพูดว่าจะไปแต่งงาน
ไม่เคยพูดแต่เขียนจ้ะ
เขียนนั่นแหละ
เขียนสัญญาเขียนจ้ะ
ไม่ได้เขียนเอง
เป็นลายลักษณ์ประทับตา
ของจริงหรือเปล่านะ
กูของจริง งานที่กูของแท้ เมื่อโดนตีนกูแน่ กูถีบแท้กูถีบแท้มึงเอ้ยกูต้องถีบเอาแท้แหละของแท้มึงก็ดูไว้อะ อะ ของจริงมึงก็ดูไว้มึงโดนตีนกูแน่
อะไร
อ๋ออ่านเนาะ
เหมือนลูกเลี้ยงมึงอะ
น้องก็วาดรูปคนตายมา
รูปคนอยู่
อะไรส่งดวงวิญญาณ นางสาวอนิสาพันรอด
ว้าย
อะไร
ทำไมอ่านชื่อจริงเนี่ย
ชื่ออะไรนะอนิสา
เออ
เดี๋ยวก็ไปรอรับอานิสงส์ไงมึงอะ
ทำไมอ่านชื่อจริงไม่ได้
อย่าอ่านชื่อจริงมันอยู่ในวัด
แล้วทำไม
เหนือยมทูตก็อยู่แถวนี้
งั้นก็เปลี่ยนชื่อใหม่ มานิตบุญประกอบ
เฮ้ยชื่อคุณคุณเหมือนชื่อตะปอกว่ะ
นั่นแหละให้เขาเอาไปก่อน
ชื่อพ่อมึงเองยังบอกคุ้นอีกเหรอ
แต่งตัวมาเลยทุนเปื้อนนะโก แต่งตัวมาเลยทุนเปื้อนนะโกเสียงมือมาโต๊ะขักขักขักแท้เนาะตอนไปตอนมานะผู้สาวสมัยเอา ตอนมานะผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นหายจะต้องโอ้โหละได้ โอ้ละได้หน่อยเอ้ย เออเออ เออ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 เริ่มหูสิบ นุ่งผ้า
เออเอ้ยเอ้ย
ตามมา
เอ้ย มึงเอาไพชุมพลกูไปพูดซิปได้ไงเนี่ย
ก็มันร้องได้เหมือนกันน่ะ
คนละเพลง
นั่งลง อย่ายุ่งกับกู
ไบโพล่าหรือมึง
เพื่อเอาเป็นพระเอกอีกคนไม่ ไม่ ไม่อะไรนะ ไม่อะไรนะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว หรือ
เพลงประกอบละคร
ให้เป็นพระรองก็ตาม
ใคร
อยู่ในหัวใจหัวใจตรงเนี้ยหัวใจ
สี่ห้อง
หัวใจ สี่ห้อง
คุณต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย
บอก บอกหน่อยได้ไหม เหตุใดไม่มีทุก แบ่งใจเนื้อแบ่งใจนะแบ่งใจนิดนึง ให้ผมสักหัวอ่อง
ใครขอ
หัวจงเป็นที่พึกใจ
ไม่ตีไม่หยุดร้องด้วย ประชดเหรอประชดเหรอ
เก็บมาไปเก็บมาที่ไปอย่าไปชดเขาที่เก็บมา
ชอบตี
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้น แล้วใครเขาขอเพลงเนี่ย
ก็ช่าง เขาขวา ขอเสียงหน่อย เห็นไหมเขาขอให้ร้องพูดจริงพูดจริงพูดจริง ถ้าไม่มีใครขอเขาไม่ร้องหรอก
เออร้องก็ร้อง ก็ร้องให้มันดีๆร้องเออให้แบบแบบคนเขาร้องกันน่ะ
ไม่ได้
ดำดง